โอเคนะคะ ไปเลยนะคะ โอเคค่ะพี่ย่าค่ะ สวัสดีค่ะอีกทีหนึ่ง
สวัสดีค่ะอีกรอบค่ะ
โอเคคราวนี้แนะนำลูกๆค่ะ หลายคนมากค่ะพี่ย่าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ7 คนค่ะ
ค่ะก็คือเป็นคุณแม่กับลูกชายทั้งเจ็ด
นะคะ ก็ <laughs> เป็นสโนไวท์ไหม
เป็นสโนไวท์มากเออ
ค่ะก็มีนะคะโชกุนเฟิร์สนะคะนาธาน
ค่ะ ค่ะ
ซันนะคะซีเกมเนปจูนแล้วก็ฉลามทั้ง7 คนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆเขาแนะนำความเข้มข้นของเรื่องและ
ได้เลย
character ของเขาซะหน่อย
ค่ะจัดเลยค่ะ
ได้ครับก็
โอเคค่ะ
สวัสดีครับผมโชกุนนะครับรับบทเป็นเข็มทิศครับผม
ครับ
เป็นลูกชายในเรื่อง
เป็นลูก
character เป็นยังไง
character ของเข็มทิศนะครับก็จะเป็นคนกวนๆเอาแต่ใจเพราะว่าถูกมาดามเฟย่าเนี่ยเอาใจมาตั้งแต่เด็กครับผมแล้วก็เขาจะเป็นคนปากแข็งแต่ว่าถ้าเวลามีแฟนอะก็จะคลั่งรักมากๆครับ
เออก็ข้างหลังกับคนฝั่งตรงข้าม
คนนี้ค่ะคนนี้ค่ะ
เออโอเค
อ่ะ คนนี้ค่ะเฟิร์สอ่ะเฟิร์ส
อ๋อ
เอาค่ะน้องเฟิร์สค่ะ
ต่อ
ไปไม่ถูก
เออ
ครับผมเฟิร์สนะครับรับบทเป็นเวลาครับผมตัว character เวลาก็จะเป็น ผมให้คำนิยามสามคำกับเวลาคือ nerd hot แล้วก็รุกหนักครับ ความเนิร์ดของเวลาก็คือเวลาที่เขาอยู่มหาลัยอ่ะเขาจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆตั้งใจเรียนเป็นเด็กเรียนหน้าห้องสุดๆครับแล้วก็แต่เวลาพอที่
เออ
เขาทำงานอ่ะเขาก็
แซ่บ
แปลงร่าง
เป็นหนุ่ม
แปลงร่าง
อีกคน
เป็นอีกคนนึงเป็นอีกบุคลิกหนึ่งก็คือ
เป็น hot nerd เนี่ยเหรอ
ใช่ครับเป็นหนุ่ม host ตัวท็อปของ Deep Night Club ครับ ก็จะมีความแพรวพราว entertain ลูกค้าเก่งใช่ครับแล้วก็
ซึ่งก็เหมือนตัวจริงไหมคะ มีความแบบน่ารักกิมมิค
เหมือนไหมครับ
รู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบส่วนเกินไงก็ไม่รู้อะ
เออ
ยืนใกล้กันไหม
ครับ
เออ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับห่างกัน
ไม่เป็นไรตื่นเต้นเนาะเออ
บ้างก็ได้ครับเดี๋ยวจะเบื่อกัน
เหมือนกดเหล็กอยู่
ตอนเล่นเป็นไงคะพอถ่ายด้วยกันแล้วเคมี
ตอนเล่นรู้สึกว่าสนุกนะครับผมแล้วก็ ประทับใจเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่วันแรก ที่เวิร์กช็อปเล่นด้วยกันเจอกันครั้งแรกกับ จนปิดกล้องอะครับก็รู้สึกว่าพี่โชกุนก็แบบว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเฟิร์สก็ พยายามช่วยเขาเต็มที่เหมือนกันก็แบบพยายามไปด้วยกันครับผม
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของผมด้วยก็เลยต้องให้เฟิร์สช่วยเยอะเหมือนกันครับ
ก็ข้างรักจริงไหมคะ
เออ
เออเขาช็อตไปเลยนะ
ครับอันนี้ก็ต้องไปรอดูในซีรีส์นะครับว่าคลั่งรักหรือเปล่า
ครับผม
โอเค
ครับประมาณนี้ครับ
ค่ะถัดไปทางนู้นค่ะ
มา
ครับผม
เนตันค่ะ
ครับ
อ่ะเราเถิบกันนิดนึง อ่ะสลับที่นาธานกับซันไปใกล้ไมค์
โอเค ครับ
เนตันค่ะเนตัน
ก็อ้าว โอเค ครับพร้อมยัง
ในเรื่องก็ดูกล้าวใจอยู่นะคะรับบทเป็น
ครับผม ผมรับบทเป็นดีเจเจมส์ครับ
ค่ะ
ดีเจเจมส์ก็จะเป็นดีเจประจำร้านครับคอยเปิดเพลงส่งอารมณ์ให้ ทุกๆคนที่เป็น host หรือนักเต้นอะไรอย่างเงี้ยให้มีกำลังใจอะไรเงี้ยครับส่วนตัวเขาก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด
เออ
แต่ว่าจะอยู่หลังฉากแต่ถึงแม้ว่าเขาอยู่หลังฉากเป็นดีเจครับเขาจะเน้นการกระทำ ในการทำอะไรคือเขาจะชัดเจนในการกระทำนะครับซึ่งก็ ไม่เหมือนคู่เขาอะครับ
ไม่เหมือนคู่เขา
ใช่ครับคือเกรทเขาก็จะเป็น นั่นแหละเดี๋ยว
เออ
ให้เขาเล่า
ให้นิยามคู่เราดีกว่า
ครับผม คู่เราก็จะเป็นเหมือนหยินหยางนะครับ
ยินหยาง
ใช่ใช่ครับส่วนตัวเจมส์ก็จะเป็นเหมือนพระจันทร์นะครับ เกรทก็จะเป็นพระอาทิตย์ ครับเขาก็จะคอยเหมือนหมุนเวียนรอบตัวกันนะครับเป็น dynamic ที่แบบเหมือนหยินหยาง
อืม พระจันทร์กับพระอาทิตย์
ใช่ใช่
แล้วเขาจะมาเจอกันได้ไงคะ
ก็
ต้องรอดู
ต้องรอดูครับ
ใช
มันเออใช่ใช่
่
อ่าค่ะ
อ่ะเกรซ
ค่ะ
ก็ครับผมซันนะครับรับบทเป็นเกรซครับผม character ในเรื่องก็จะประมาณด้วยแบบ คน alert ทำอะไรเก่งทุกอย่างนะครับผม แพรวพราวแข็งแรง
อ่า
แต่อย่าพูดถึงเรื่องความรัก
อืม
มันทำไมคะเออ
มัน ด้วยความที่แบบจริงๆอ่ะจริงๆเราไม่ได้เป็นคนที่แบบเก่งด้วยซ้ำแต่ว่าเราต้องทำตัวเองให้เก่งทุกรอบด้านเพราะว่าเพื่อจะปกปิดจุดที่อ่อนแอไว้
อืม
ซึ่งจุดนั้นคือ
ความรัก
เออ
ครับผม
มันทำไมเออ
เราก็พยายามที่แบบ เออเหมือนหาอุบายล่อซ้ายล่อขวา คือเพื่อที่จะไปจีบเขา
เออ
แต่ด้วยที่ความที่แบบเราไม่ได้เรื่องนี้เลย
เออ
มันก็จะแบบ
อืม
เขาก็ ไม่รู้ไม่ถึงเขาทุกทีนึงอ่ะ
เออ
จนแบบเอ้ยทำไม่ถึงเขาทุกทีนึงอ่ะ
เออ
จนแบบเอ้ยทำไงดีว่าต้องรอดูต่อในเรื่องนะครับผม
เออแต่ว่าคู่นี้ออกแนวแบบ hardcore นิดนึง dark dark เหรอคะ มันแบบปากแข็งอืม
ผมว่ามันเป็น dynamic ที่บางทีมันก็ dark แต่มันบางทีมันก็กลายเป็น light
อืม
อืม
เหมือนแบบเหมือนพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับ
ใช่
อืม
มันก็จะมีช่วงของมันมันเกิดแรงดึงดูด
ใช่
dynamic ตรงนั้น
อ่า
บางทีก็ conflict กัน
<laughs> อ่ามันทำให้มีแรงใช่ใช่
เพราะมันต่างกันมากแต่ว่าพยายามเข้าหากัน
โอเคยิ่งเล่นเคมียิ่งจูนกันติดง่ายขึ้นไหมคะเออ
ใช่ใช่
เอ้ยเรามีแผนอะไรที่ทำด้วยกันหลังจากเรื่องนี้เยอะมาก
เออ แสดงว่าเข้ากันได้
ครับผม
เข้ากันได้อยู่
แผนอะไรอ่ะอยาก
เออ
กันได้
รู้เลยอ่ะ
แฟนอะไรเออ
ก็เดี๋ยวผม
ไอ้
จะสอนสโนว์บอร์ด <laughs> ครับผมใช่ใช่ใช่ด้วยด้วยแล้ว
ด้วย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  แล้วก็แบบ
เพิ่งไปเป็นครูไปสอบ
เหมือน
ชวนไปต่างจังหวัดด้วยชวนไปต่างจังหวัดด้วย
ครูสโนว์บอร์ด ไปต่างจังหวัด
ครับใช่
ใช
กัน
แล้วก็ชวนกัน่นะนั่งสมาธิเข้า
ได้
ไปวัด
วัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ไปวัดอืม
ซีกันในชีวิตจริงไปเลย
อืมอืม
อ่าใช่ใช่อืม
โอเคคู่พระอาทิตย์กับพระจันทร์ผ่านไปละ
เกิดวันเดียวกันด้วย
ใช่เกิดวันเดียวกันด้วย
20 ธันวาวันเดียวกันด้วย
เออ ใช่อันนี้เรื่องนี้ฟุกหรือเปล่าเนี่ย
เอองงมากเลยอะ
มันเป็นพรหมลิขิต
ที่เขาชงกันเองนะ โอเคเอามาค่ะ
ครับ
สามพี่
สามคนไป โอเค รักสามเศร้าเราสามคนโอเคค่ะแนะนำตัวหน่อย
อ่ะสองคนก่อน
ก็สวัสดีครับผมซีเกมครับ รับบทเป็นเซจิ
ครับ
แล้วไงต่อ แค่นี้เหรอ
รับบทเป็นเซจิ
อันนี้คือแนะนำตัวก่อนนะ
ก็ character ด้วย
character นะครับก็เป็นคนที่ถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็จะทำเต็มที่ครับ ใช่ แต่ถ้าเขาไม่สนใจที่จะทำอะไรเขาก็จะไม่ทำเลย
อ่า
แล้วก็ คือความสัมพันธ์ของพวกผมสามคนเนี่ยจะซับซ้อนหน่อยนะ ใช่ แต่ว่ามันมีความน่าสนใจ ตรงที่ว่าเราไม่รู้ไงว่าเซจิเขาจะเลือกใคร
เขาหล่อด้วยในเรื่องไม่รู้จะเลือกใคร
คือคนนึงก็เป็นเพื่อน support กันตั้งแต่เด็ก แล้วก็อีกคนนึงก็เพิ่งเจอกันเลยสดๆร้อนๆแต่ว่าเขาก็มีเสน่ห์ในแบบของเขา
เฮ้ย
โอ้พูดอย่างนี้
โอ้ผมเริ่มหึงแล้วนะ
พูดอย่างนี้ พูดอย่างนี้
เขาโยนมาได้น่าสนใจโอเคอีกสองคนค่ะ
ครับชื่อเนปจูนครับในเรื่องรับบทเป็นเจแปนครับเจแปนตัว character ของเจแปนก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างน่ารักสดใสครับยิ้มง่ายยิ้มไปเรื่อยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรโกโก้อองอองอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเลยทำเป็นจุดที่ทำให้อยู่กับใครแล้วก็ทุกคนที่อยู่รอบตัวเขาก็จะมีความสุขแล้วก็รอยยิ้มประมาณนั้นครับ
ใครบอกคุณครับ
บอกตัวเองนี่แหละครับ
แล้วยังไงครับคุณมองข้ามอะไรถึงเลย
ก็ด้วยความที่เมื่อกี้พูดไปว่าเจแปนเป็นเพื่อนของเข็มทิพย์ที่เป็นพระเอกของเรื่องครับก็ตามเพื่อนมาที่คลับอยากจะรู้ว่าเพื่อนมาทำอะไร แล้วก็ได้มาเจอกับตัวนี้เขาเซจิ ก็เลยได้เจอกันครั้งแรกครับแล้วก็ตอนแรกก็จะมีกันแบบกัดกัดกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับลิ้นกับฟันประมาณนั้นครับ
โอเคค่ะถัดมาค่ะ
ก็สวัสดีครับผมฉลามนะครับผมรับบทเป็นเคนครับผมเคนก็จะเป็นเด็กต่างจังหวัดเข้ามาทำงานกับเพื่อนสนิทครับคนนี้เซจิครับผมแล้วก็แอบชอบเพื่อนสนิทก็จะคอยดูแล take care เขาประมาณว่าแบบเขาแค่ขยับตัวนิดหน่อยผมก็จะรู้แล้วว่าแบบเขาต้องการอะไร ใครแบบเคยรักเพื่อนสนิทไหมครับ ก็ฝากเอาใจช่วยผมด้วยนะครับว่าแบบจะมัดใจเขาได้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าใครจะโดนใจเขามากกว่ากัน
ก็ได้แค่แอบชอบ
เฮ้ยเอาแล้ว
คุณก็ของใหม่แป๊บเดียวเขาเบื่อ
ขิงกันนะคะเขาขิงกัน
แป๊บเดียวเขาเบื่อป่ะเอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
สรุปมันจะอยู่กันที่3คนถูกไหมคะหรือว่าแต่สองคนมันต้องเลือกไหมคะครั้งนี้
ก็
ควบสองไปแล้ว
รอดูดีกว่า
ฝากให้ทุกคนติดตามแล้วกัน
ว่าใครคู่ใครหรืออาจจะไม่มีใครคู่กันเลยก็ได้ ก็ติดตามชมนะครับ
โอเค
โอเค
จ้ะ
กลับมา
มา
แน่นมากแน่นมาก
กลับ
โอเคค่ะแม่ค่ะ
จ้ะ
ฝากลูกๆแม่หน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากน้องๆนะคะหนุ่มๆทั้ง 7 คือต้องบอกว่าทุกคนน่ะตั้งใจมาก อยากขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่ได้มาร่วมงานกันแล้วทุกคนก็ตั้งใจกันจริง ๆนะคะ เพราะว่าการที่การจะทำซีรีส์เรื่องหนึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วยิ่งมาเป็น Deep Night The Series คืนนี้มีแค่เราเนี่ยมันมีกายกรรมด้วย คือทุกคนต้องใช้ความอดทน มันไม่ง่ายในการที่จะทำโชว์หนึ่งโชว์แล้วก็ทำออกมาแล้วดูดีได้ขนาดนี้ คือถ้าเกิดน้องๆ ไม่มีความขยันไม่มีความอดทนน่ะมันก็ไม่สามารถที่จะออกมาเป็นโชว์ที่ดีแบบนี้ได้ค่ะ ก็ถือว่าเรื่องนี้เราทุกคนก็ตั้งใจกันมาก แล้วก็ออกมาได้สมบูรณ์แบบจริง ๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางชีวินด้วยที่เนรมิตเรื่องนี้ให้ออกมาได้แบบสมบูรณ์จริง ๆนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นทิพยประกันภัย มาม่า ปนาชิตา มาดามฟิน ควีนโฟเซนฟรุตนะคะแฟนดอมบีบีคลินิกเอสปาร์คือทุกสปอนเซอร์ที่หลอมรวมมาทำให้เกิด Deep Night ของเราขึ้นมานะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีสปอนเซอร์ก็
ก็ไม่มี
ไม่รู้จะเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะ แล้วก็ขอบคุณทาง GMM 25 ด้วยนะคะ แล้วก็ทาง iQIYI นะคะที่สนับสนุนเรื่องนี้เผื่อจะมีสปอนเซอร์อื่นๆ ก็ยินดีนะคะ <laughs> ยังรับอยู่ค่ะ
ฝากความหวังอยากส่งออกไหมคะ ต่อยอดในอนาคต
อยากค่ะ อยากมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทุกคนได้ส่งออกตัวเองกันไปก็ดีเหมือนกันเนาะเผื่อมีแฟนมีตต่างประเทศ มันก็เป็นสิ่งที่เชื่อว่าทุกคนก็คงอยากให้มันเกิดเนาะแล้วก็เพลงในเรื่องเราคือเพราะมากจริง ๆนะคะ เราขอบคุณเฟโลเฟโลด้วยที่ได้มาร้องเพลงให้กับเรื่องนี้นะคะ เพลงตามใจได้น้องแอมเป็นคนแต่งนะคะ แล้วก็อีกเพลงนึงที่นาธานร้องคิดเองเออเองนะคะที่ก็คงจะได้ลงแอปพลิเคชันแบบในทุกๆแพลตฟอร์มเร็วๆนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะมีเพลงของโชกุนอีกนะคะที่ได้คุณกายสุวรรณโรจน์เป็นคนแต่งนะคะ แล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งทั้งหมด 4 เพลงด้วยกัน เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นใครร้อง
ก็ฝากน้องทุกคนเนาะอย่าลืมติดตามเนาะแม่เนาะ
ใช่ อย่าลืมติดตามนะคะ Deep Night The Series คืนนี้มีแค่เราค่ะ วันที่ 7 มีนาคมนี้ค่ะ GMM 25 ค่ะ 5 ทุ่มนะคะ
แล้วก็เวอร์ชัน uncut ออก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเวอร์ชัน uncut ดูออนไลน์เวอร์ชันออนโทษครับ ก็ดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut ที่ iQIYI ได้เลยนะครับ หรือเว็บไซต์ iq.com ที่เดียวเท่านั้น
ตอนเที่ยงคืน
เที่ยงคืนวันพฤหัสครับผม
ใช่ค่ะ
ก็คือจะฉายหลังจากที่ซีรีส์ on ไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เป็น uncut
ใครไม่จุใจก็ดูได้เลยเนี่ยค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
จะ ไม่เหมือนกับ original อยู่แล้ว
ใช่
ใช่ครับ
มีแต่ฉากที่สดๆร้อน
มันขึ้นชื่อว่า uncut อะมันเป็นแบบ
ก็อะไรที่ฉายแบบทีวี
มีหลายฉากที่ไม่ผ่าน QC ด้วย
ก็จะมีใน uncut
ช่องทางเลย
ใช่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนักข่าวพี่ๆนักข่าวน้องๆนักข่าวทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแฟนคลับน้องๆด้วย
สาธุ